ผู้ชายคนนี้ฉี่ราดบนก้อนหินอย่างสบายใจ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้เขาตกตะลึง เห็นพื้นผิวของหินเผยให้เห็นริ้วสีเขียว เขาอยากรู้อยากเห็นเลยเอื้อมมือไปสัมผัส เขารู้สึกว่าหินก้อนนี้ไม่ปกติ รีบไปแจ้งพ่อค้าหินทันที เฟยเถาหลังจากได้ยิน เรื่องราวของหินที่เผยให้เห็นแพทเขียว ก็รีบวิ่งไปดูเลย ทันทีที่เฟยเถาเห็นก็ตระหนักได้ว่านี่เป็นจี้หยกคุณภาพสูง และยกย่องคุณภาพปัสสาวะของคนขับว่าดีมาก ฉี่แบบนี้ ช่วยพวกเราหาสมบัติได้แล้ว พูดจบเขาก็ดึงเงิน 1,000 หยวนให้คนขับ คนขับมองเงินในมือ จากนั้นก็กล่าวขอบคุณเฟยเถาซ้ำๆ และยังบอกว่าตัวเองทำงานเป็นคนขับรถมาทั้งชีวิตก็ไม่สามารถทำเงินจำนวนเท่านี้ได้ แต่ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่าไม่ถูกต้อง เฟยเถามักจะขี้เหนียว ทำไมวันนี้กลับใจดีเช่นนี้ สีเขียวโปร่งใสเหมือนคริสตัล นี่ต้องของหายากแน่นอน สมบัติพันปีปรากฏขึ้นเพียงครั้งเดียว ถ้าจริงก็คือ อัญมณีที่หายากนี้ต้องมีราคาสูงถึง 100,000 หยวน ยิ่งไปกว่านั้นหากนำไปทำเครื่องประดับ ราคาจะเพิ่มขึ้นหลายเท่า ฟังการสนทนาของพวกเขา คนขับอารมณ์เสียทันที ของมีมูลค่าหลายพันหยวนแบบนั้น แต่เขาจ่ายให้แค่ 1,000 หยวน เฟยเถาบอกพ่อบ้านไปตามหารถที่เชื่อถือได้ เตรียมขนหินกลับบ้าน วันรุ่งขึ้น คนขับใช้เวลาที่ทุกคนพักผ่อน บุกเข้าไปอยากเอาหินออกไป แต่ในขณะนั้นทั้งทีมถูกมือสังหารโจมตี คนขับก็ถูกพวกมันลากออกมาข้างนอก สมบัติอยู่ที่ไหนรีบบอกมา ฉันไม่รู้ แกจะพูดหรือไม่พูด ถามแล้วไม่ได้ผล จึงต้องการใช้กำลังกับเขา ทำให้คนขับบังเอิญโดนมีดบาดที่หน้า ในขณะที่เฟยเถากำลังเร่งมาให้วิ่งหนี มือสังหารเอาไม้สอดเข้าไปในวงล้อ ทำให้เขาถูกรถชนทับเสียชีวิต หลายเดือนต่อมา คนขับรถเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ก้าวไปสู่จุดสูงสุดของชีวิต ความโชคของบุคคลนี้ก็ไม่ธรรมดา ขณะกำลังขุดดินก็บังเอิญขุดได้งูสีทอง จากนั้นสิ่งแปลกประหลาดก็เกิดขึ้น คนงานตอกดอกสว่านเหล็กลงไปกับพื้นอย่างไม่ระมัดระวัง แต่ที่แปลกคือ แม้ว่าทุกคนจะถอดยังไงมันก็ไม่ออก ไอ้โง่คนเมื่อกี้แค่ตอกลงเบาๆ ก็เสียบลงไปเลย หมิงเซได้ยินแบบนั้นก็หยิบพลั่วขึ้นมาดึงออก แต่ผลก็ยังไม่ขยับ จู่ๆหมิงเซก็นึกอะไรบางอย่างออก เขาพูดทันทีว่าให้คนเลียนแบบเก่งที่สุดในทีม เลียนแบบเสียงลา นั่นคือสิ่งที่นักขุดทองเขาทำกัน ต้องการเพียงดอกสว่านเพื่อเข้าถึงแร่ที่แข็งแกร่ง แค่เลียนแบบเสียงร้องของลา ก็จะสามารถดึงออกได้ทันที รอจนกว่าดึงดอกสว่านออกได้แล้ว ด้านล่างจะมีทองคำอย่างแน่นอน ชายคนนั้นทำตามทันที ต่อมาก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น เห็นสว่านแข็งที่ไม่ขยับ ตอนนี้สามารถดึงออกได้อย่างนุ่มนวล จากนั้นทุกคนก็ขุดลงไปอีกเล็กน้อย แน่นอนว่ามันคือทองคำแท้ บางทีทองคำนี้มีจิตวิญญาณจริงๆ สามารถได้ยินและเข้าใจเสียงลา ชายคนนั้นก้าวขึ้นไปดูว่ายังมีทองอยู่หรือไม่ แต่ไม่ระมัดระวังจึงตกลงไปในบ่อน้ำ โชคดีที่มีชายอ้วนข้างช่วยได้ทัน ในขณะที่หมิงเซไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีทะเลสาบที่นี่ เมื่อเห็นเสื้ออยู่ใกล้ๆที่นั่น หมิงเซสงสัยว่ามีถ้ำอยู่ใต้บ่อน้ำ เลยอยากดำน้ำลงไปดู แต่เลี่ยงจินหยุดเขาไว้ทันที บอกว่าปล่อยให้เขาทาองเพราะเขามีทักษะการดำน้ำที่ดีมาก เห็นเลี่ยงจินกระโดดลงไปในบ่อน้ำ เชือกป้องกันไม่นานก็ถึงขีดจำกัด ส่วนเลี่ยงจินก็ยังไม่ขยับ หมิงเซรีบดึงเชือกนิรภัยขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เชือกหลุด ทุกคนมองลงไปที่น้ำ ทุกคนคิดว่าเลี่ยงจินกำลังมีปัญหา แต่ทันใดนั้นเขาก็กลับมาที่ผิวน้ำอีกครั้ง ตามคำอธิบายของเลี่ยงจิน ใต้บ่อน้ำนี้มีถ้ำจริง
是别有洞天。
ชายคนนี้เพิ่งเปิดโรงงานอิฐแต่เป้าหมายของเขาคือสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ส่วนโรงงานอิฐเปิด ใช้แค่เพื่อปิดตาชาวโลกเท่านั้น เพื่อรองรับปริมาณดินที่ขุดขึ้นมาจากสุสานโบราณ ในคืนนั้น คนงานมารายงานว่าได้พบหลุมฝังศพโบราณ ทุกคนรีบเข้าไปข้างในกันเถอะ เร็วเข้าฉันจะปกป้องข้างนอก
不愧是大。
หนิงหลงมองไปที่หีบ แน่นอนว่ามีสมบัติมากมาย หนิงหลงรีบให้คนขนสมบัติออกไปอย่างรวดเร็ว ไม่ลืมบอกให้พวกเขาเตรียมสี่โลงศพเพื่อให้เขาส่งสินค้าไปขายที่เมือง แต่ไม่คิดว่าจะเจอตำรวจ ท่านทำงานหนักมากแล้ว ในรถคันนี้มีอะไร ท่านผมบอกแล้วอย่าไปสนใจ ผมกำลังขนโลงศพ บ้าเอ้ยทำไมมึงไม่พูดให้เร็วกว่านี้ ผมขอโทษเป็นความผิดของผมเอง หวังว่าคุณจะเอาเงินนี้ไปดื่ม ด้วยเหตุนี้หนิงหลงจะดึงสามารถเข้าเมืองได้อย่างง่ายดายแต่เขาถูกหัวหน้าสั่งให้หยุด หัวหน้าไม่พูดมาก เปิดฝาโลงทันที ตอนแรกหนิงหลงไม่กล้าเปิดเผยที่มาของสมบัติ หลังจากสอบปากคำหนิงหลงต้องการใช้ฉางตีของของผม ถูกค้นพบโดยฉางตีแล้ว เอาให้ผม คุณรู้จักเขาเหรอ แน่นอนอยู่แล้ว แน่นอนว่ามันได้ผล ฉางตีมีชื่อเสียงในการเป็นคนดี แต่ก็ยังต้องเรียกเขามาสอบสวน แม้ว่าฉางตีไม่มีความสัมพันธ์กับหนิงหลง แต่เขาก็ยังยืนขึ้นเพื่อช่วย เขาเป็นคนของฉางตีรีบปล่อยไปเถอะ ใช่ หนิงหลงได้มอบสมบัติมากมายให้กับฉางตี เพื่อขอบคุณสำหรับความช่วย ท่านคิดว่าอันนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ อันนั้น500ตำลึง ได้ครับ ได้เอาอะไรมาได้ ขอบคุณท่าน จากนั้นก็หยิบกล่องของขวัญออกมา อยากจะขอให้ฉางตีตรวจสอบให้ แน่นอนว่านั่นทำให้เขาประหลาดใจ